พูดถึงเว็บไซต์อันดับหนึ่งเมืองไทย คุณผู้ชมคิดถึงเว็บอะไรครับ เว็บอะไรครับ พันทิปเป็นเว็บบอร์ดแต่ได้เป็นเว็บไซต์ที่รวมเรื่องมากมาย เป็นประเภทเป็นข่าวสาร เกมกิจกรรม เว็บ Sanook.com วันนี้ Sanook.com อยู่กับเราหัวหน้ากองบรรณาธิการมาเองครับ คุณอภิรักษ์โรจน์อัมพรหรือคุณปอครับ เรียนเชิญเลย คุณปอมีกับดัก The Trap ที่จะมาเล่าให้เราฟังด้วยนะครับในช่วงที่ 2 กับดักที่เกี่ยวกับแบรนด์ต้องรู้และเอาตัวรอดนั่นเองนะครับอ้าวเรียนเชิญคุณปอนำเสนอได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ เมื่อกี้ใจหายแวบเลยนะฮะ ไม่มีใครตอบสนุกเลย โอเคฮะ ก็ปิดท้ายกันด้วย Publisher อย่างสนุกนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่า กับดักที่เราได้อยู่กับ User มานานนะครับ ก็ 18 ปีแล้วที่สนุกก่อตั้งมานะครับ แล้วก็เป็น 18 ปีที่เราผลิตคอนเทนต์นะฮะ ทั้งเรื่องของที่เป็นคอนเทนต์อ่านนะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับล่าสุดเรามีไลฟ์ด้วยนะฮะ แล้วก็มี music streaming ซึ่งก็เป็น 18 ปีที่เราเรียนรู้แล้วก็อยู่กับ User อยู่กับผู้บริโภคมานาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า User ชอบอะไร แล้วก็ User ไม่ชอบอะไร แล้วก็ User มีส่วนร่วมกับอะไร แล้วก็ User จะแชร์อะไรนะฮะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันอ่ะอันนี้เป็นหน้าตาของสนุกในปีที่ 18 เป็น Desktop Version นะครับเผื่อใครยังไม่เคยเข้านะครับ sanook.com นะครับ นอกจาก Desktop Version เราก็ยังมี Mobile Version นะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันนะฮะไหลลื่นมากเลยนะฮะ ใครยังไม่เคยโหลด ลื่นปรื๊ดใช้ง่าย ใครบ้างที่เข้าสนุกตอนนี้นะฮะ เราพบว่าคนที่เข้าสนุกตอนนี้นะครับ อายุประมาณ 25-34 ปีนะครับ แล้วก็เป็นคนกรุงเทพประมาณ 60% นะครับ เป็นคนต่างจังหวัดประมาณ 40% นะฮะ เป็นผู้ชายกับผู้หญิงครึ่งๆนะครับ หลายคนคงมีคำถามว่าคอนเทนต์ของสนุกมาจากไหนนะครับ เราบอกได้เลยว่าคอนเทนต์ 60% เราผลิตเอง เพราะเรามีกองบรรณาธิการอยู่จำนวนหนึ่งทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีเราเรียกว่า stringer ที่ส่งข่าวให้เราจากต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับ อีก 30%เราก็มี partner นะฮะ อีก 10%เป็น user generate content ที่น่าสนใจคือเรามี Social Media Account เนี่ย 17 Account รวมแล้วเนี่ยเรามี 10 ล้าน เรามีฐานแฟนอยู่ 10 ล้านคนนะครับ แล้วก็เรา reach คนประมาณ 32 ล้านถึง 45 ล้านต่อ week อันนี้นะฮะ สนุกมีความเป็นวาไรตี้อย่างคอนเทนต์สูงมาก มีทั้งหมด 22 Channel ใครอยากรู้อะไร ใครอยากดูเรื่องอะไร ใครอยากเสพสื่อด้านไหนสนุกมีให้หมดนะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีเพจวิว 800 ล้านเพจวิวนะครับ แล้วก็มี 40 ล้าน User ที่เข้ามาหาสนุกในแต่ละเดือน อันนี้เป็น product ล่าสุดของเรานะครับ หลายคนคงโหลดไปใช้แล้วนะฮะ เป็น Music Streaming นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งบนเว็บไซต์แพลตฟอร์มนะครับที่สนุก Music แล้วก็สามารถโหลดมาได้เป็นแอปพลิเคชัน JOOX ตอนนี้คนโหลดเยอะมาก ใครไม่โหลดถือว่าเชยนะฮะ อ่ะเข้ามาเข้าเรื่องของเราวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ 5 กับดักที่แบรนด์ต้องรู้จากสนุก ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยมาจากการวิเคราะห์ User ในฐานแฟนที่เรามีนะครับ เราอยู่กับ User มานานนะครับ เรารู้ทันทีเลยว่าเรานำเสนออะไรไปเนี่ย User จะมีปฏิกิริยาตอบสนองทันทีนะครับ เรื่องแรกคือ แบรนด์บางแบรนด์คิดว่าทำยังไงก็ได้อะขอให้ฉันดังไว้ก่อน อันเนี้ยช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยทาง MyShare เคยพูดไปแล้ว ก็คือเรื่องของดีเจคนหนึ่งถูกไหมฮะ ที่ปล่อยคลิปออกมา คลิปแรกปล่อยออกมายังไม่สาแก่ใจ ปล่อยคลิป 2 ตามมาอีก สุดท้ายออกอีเวนต์แล้วมาเฉลยว่าเป็นแค่คลิปโปรโมทสินค้าประเภทหนึ่ง แล้วยังไงฮะ พอเราส่งนักข่าวไปทำข่าว และนำเสนอข่าวออกไป คอมเมนต์เป็นร้อยเลยฮะ 98%คงเดากันได้ถูกไหมฮะ เป็น negative comment ต่อแบรนด์แน่ๆ อีก 2%คิดว่าไงฮะ ชื่นชมป่ะครับ เห็นด้วยไหมฮะ ไม่ใช่นะฮะ อีก 2%คือปลงเรื่องของมัน กูไม่อยากรู้สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรดีเลยฮะ การทำแบบนี้ ซึ่งเราพบว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์เล็ก ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีเงินมากพอที่จะไปจ้างเอเจนซี่ทำแล้วก็ใช้วิธีง่าย ๆ แบบนี้ ซึ่งผมคิดว่าในมุมของ Publisher นะครับ เราเห็นมาตลอดว่าใครทำแบบนี้ตายทุกรายนะฮะ เรื่องที่ 2 คือไม่สนใจความรู้สึกของผู้ใช้สินค้าหรือบริการ คือสนุกเนี่ยเป็น Publisher ที่พร้อมจะให้แบรนด์แก้ตัวหรือแก้ต่าง อย่าเพราะว่าแก้ตัวเลยเนาะมันดูแรงไป แก้ต่างแล้วกัน เกิดแบรนด์มีวิกฤตหรือแบรนด์มีปัญหาเนี่ยจริง ๆ แล้วเราพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางให้นะฮะซึ่งที่ผ่านมาเราพบว่าหลายแบรนด์ก็มองว่าเราเป็นสื่อนะฮะแล้วเราก็ยินดีด้วย แต่ก็มีอีกหลายแบรนด์เหมือนกันที่ก็ไม่ได้สนใจพอเกิดปัญหาขึ้นมาก็ปล่อยผ่านนะฮะอันนี้เป็นกับดักหนึ่งที่แบรนด์ควรจะสนใจและให้ความสำคัญนะฮะ อันนี้เป็นมุมมองของเรากับลูกค้าเลยนะฮะที่เป็นแบรนด์เลยนะอันนี้ไม่มี user เข้ามาเกี่ยวด้วยแต่เป็นบุคคลที่ 3 คือเรื่องของพยายามขายของมากเกินไป คืออย่างนี้ฮะ สนุกอะ มีการขายโฆษณาในหลายรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือ display ad ถูกไหมฮะ อันนั้นไม่เป็นไร อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเรื่องของ advertorial เราจะพบว่า ลูกค้าพยายามยัดเยียดสรรพคุณ ยัดเยียดโลโก้ ยัดทุกสิ่งทุกอย่างที่แบรนด์อยากบอก โดยที่ไม่ได้สนใจว่าลูกค้าอยากรู้หรือเปล่า โดยที่ไม่ได้สนใจแล้วว่า user อยากรู้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งเราพบว่ามันไม่ได้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลอะไรอีกแล้วการทำแบบนี้นะฮะ ซึ่งนั่นก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไม Sanook.com set up business unit หนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า branded content เพราะเรามองว่า user อยากได้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขานะฮะ user อยากได้สิ่งที่อ่านแล้วสนุกหรือว่าตลก พอเขาได้คอนเทนต์แบบนั้นแล้วเนี่ย แบรนด์ก็จะได้กลับไปด้วยนะฮะการพยายามยัดเยียดขายของโฆษณาก๊อปปี้แบบเก่าอย่างนี้ครับ ใช้บนโลกออนไลน์เราสังเกตมาหลายครั้งแล้วว่าไม่ได้ผลแล้วนะฮะ เรื่องที่ 4 คือ ยังไม่รู้จักลูกค้าของตัวเอง คือนักการตลาดจะเรียนมาใช่ไหมฮะว่า ลูกค้าเราแบ่งตามประเภท จาก demographic ถูกไหมฮะจากอายุจากรายได้ แบ่งตามเพศ แบ่งตามวัย แบ่งตามการศึกษา พูดถึงเรื่องวัยผมเพิ่งทราบนะว่าผม Gen X แล้ว ผมคิดว่าผมเป็น Gen Y มาโดยตลอด ปกติแล้ว เขานับกันที่ 3 นึกว่าตัวเอง Gen Y <laughs> แต่ในโลกออนไลน์เนี่ยนะฮะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันในการดู demographic คือเรื่องของ จิตวิทยา คือเรื่องของ ความสนใจนะฮะเรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของแรงจูงใจ ผมว่ามัน ต้อง ทำงานด้วยกันแล้ว ถ้าจะขายของบนโลกออนไลน์สำหรับแบรนด์นะครับ การดูแต่เพศอายุวัยอย่างเดียว ไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆนะครับ ข้อสุดท้ายนะฮะ ความถูกต้องคือสิ่งสำคัญนะฮะ อันนี้แบ่งเป็น 2 มุมนะครับ มุมแรกคือตอนนี้ user เขา generate คือมันไม่ใช่แค่ user generate content นะฮะ มันเป็นเรื่องของ user generate media เพราะฉะนั้นบางที user ก็ เขียนอะไรผิดๆเกี่ยวกับแบรนด์ออกมาได้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแบรนด์คุณจะต้องสอดส่อง แล้วก็พยายาม ให้ข้อมูลที่ถูกออกมานะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือแบรนด์เองนั่นแหละฮะ บางทีก็ให้ข้อมูลผิดๆออกมา สมัยนี้นะครับ ทันทีที่มีข้อมูลผิดเนี่ย user ซาดิสนะครับ ทันทีที่มีข้อมูลผิดปุ๊บ capture ปั๊บ แชร์ทันที แล้วแก้ยากมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีคือก่อนที่จะปล่อยอะไรออกมานะฮะ ทั้งอินโฟกราฟิก ทั้งความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ความถูกต้องคือสิ่งสำคัญนะครับ ก็ทั้งหมดเป็น 5 เรื่องนะครับที่จริงๆมันมีเรื่องราวอีกมากมายในสนุกนะครับแต่ด้วยเวลาที่จำกัดประมาณ 10 นาทีแล้วก็ แชร์ประมาณนี้ 5 เรื่องนะครับ เป็นกับดักที่ แบรนด์ สามารถ นำไปปรับใช้ได้แล้วก็เป็นเรื่องที่แชร์จากเว็บไซต์ที่มีฐานคนอ่านเนี่ยพอสมควรจากsanook.com ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมุมมองจากsanook.com นะครับ